โอ้ยหนามอะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้ว นี่มาริโอเนโกะหรือเปล่าเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย ตื้อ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 ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ MegaMan สิบเอ็ด ใน part ที่หก โล <coughs> อีกสามตัวเอง คราวนี้ก็ มันต้องแพ้แล้วแหละ ต้องเจอตัวที่แพ้แล้วแหละ ตอนเนี้ย เพราะว่าแม่งฆ่ามาห้าตัวแล้ว <laughs> ถ้าไม่เจอตัวที่แพ้เลยมันจะดูแปลกๆอะ Acid Man ใช้ล็อกบัตเตอร์ฆ่ามาหลายตัวแล้ว รู้สึกใช้ skill มั่วมาก
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
มาหัวร้อนกันต่อ
จะรออะไรกันล่ะ
ได้อะไรมาวะลืม นี่ลม ไฟ บลาวแมน โอ้ย วอร์มมันวอร์มก่อนไหม โชว์ ยิง ยิง เฮ้ย โจ๊บ จอกมาก นี่แน่อุ้ย โดนอะไรวะ คืออะไรวะน้ำเหลืองนี่ ชอบชอบจอกมาก เอ้ย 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 โอ้ เอาแม่ง เอ้ย ดูผิด ยิง ยิง นี่แน่มดปลวก กดผิดอีกแล้ว นี่ ชิง ชิง ชิงเข้าไป ชิงเข้าไป เออ ใช้เป็นประโยชน์ โชเดะ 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 โชบ จอกมาก เอ้ย ยายา ไม่เอา ไปข้างล่างดีกว่า เสี่ยงเกินข้างบน part นี้คงไม่มีอะไรมาก เฮ้ย เอาตกอีก แม่เว้ย เอ้ย เอ้ย ทำไมโดนดูด โดนอะไรดูดวะ งงงง นี่ไง โดดชวบจอกมาก โอ้ย โดนอะไรวะ โดนได้ไงเนี่ยฮะ โดนได้ไงเนี่ย ยิง ไม่โดนอีก ยิงเอ้ย เวแล้ว เวแล้ว น้ำแดงโดนได้อยู่ แต่น้ำเขียวไม่น่าโดนได้ เฮ้ยโชเดะยิงวาบนั่นไงน้ำเขียวโดนเจ็บจนได้ ยิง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 อย่าให้น้ำเป็นสีเขียว เอ้ยเวแล้วไม่ทันมันเนี่ยทันไหมทันไหมโอเค ทำไงก็ได้อย่าให้น้ำเป็นสีเขียวอะ น้ำเขียวเจ็บจอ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  ไม่ ไม่ได้เล่นนาน ลงมาตุ้ม ตุ้ม จอกมาก ตุ้ม ไม่เอาเลือดเราเต็มแล้ว ตุ้ม ตุ้ม เอ้ย โอโชเดจอกมากเอ้ยหมวกหมวก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราไม่เห็นข้างล่างว่าข้างล่างมีอะไรบ้างโอเคเห็นแล้ว ชึบ ค่อยๆลงครับ ฟ้าบไปครับ โอเค อะไรเดีย โดนโดนโดน โดน โอ้โห ระเบิดแป๊บเดียว เป็นบอสรองที่สู้ง่ายที่สุดตั้งแต่เล่นมา โชเดฟเชิฟออนดอยโอ้รู้สึกด่านนี้เราจะจบเร็วแน่นอน หรือเปล่า เอ้ยทำไมมัน ทึบอย่านะอย่าเข้ามา จอกมากเอ้ยโช มีแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอเฮ้ยโช ใส่รอบเดียวผ่านมาด่านนี้ เอ้ยอย่าให้มันยิงน้ำเขียวลงมา ชึบ อะไรนี่อะไรกันนี่ ยิง อย่าให้มันยิงน้ำเขียวอะ ถ้ามันยิงน้ำเขียวเราจะเจ็บไม่ไม่ให้เราจะลงน้ำไม่ได้นะ ยิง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  เกะกะจังวะอุ้ยโอ้โห เขียวจนได้ไง เฮ้ยโช โช โอ้ยแม่งโดนยิงกลางอากาศ กูไปแล้วอย่า อย่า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  โอ้โหมันโดดยิงด้วย เฮ้ยโอ้โหมันโดดยิงได้ด้วย สองสามยิง ยิงเข้าไป ชัว เฮ้ยโอ้ย แม่งน่ากลัวว่ะ ชึบ เอ้า โธ่ ไอ้เชี่ยเดี๋ยว แม่งหัวมงหนาม ให้ตายเถอะเมื่อกี้หัวมงหนามได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เดี๋ยว โดนดูดเหรอเมื่อกี้พัดไปพัดมาว่างง โอเคนะครับโดดครับโดดโดดโดด เอ้า โอ้ยจุดตายจุดเดิมสามรอบ โอเค โดดโดดอืม โอ้ยเชี่ย โอ้โหแม่งมีแต่หนามใจคอ โอ้ยอย่าอย่า แม่งเอ้ย เอ่อ พายุพายุ ยิง เอ้า แม่งเอ้ย โอ้ยแม่งทำไมตรงนี้มันบังคับยากจังวะ โอ้ยอีสัตว์ เริ่มใหม่จนได้ไง
Ah, Mega Man!
Okay, Mega. What are you sure?
เอ้ยนั่นอะไรวะ ไอ้ที่เป็นรูปน้ำนั่นคืออะไรวะ
Ready. Are you sure? Are you sure? Are you sure?
ชัวร์ซื้อไปเถอะ
Are you sure?
ไอ้หนามนี่คืออะไรเหยียบหนามได้เหรอ
Good luck out there, Mega.
Spike will not damage ไม่ตายถ้าเราเหยียบหนาม
Are you sure?
เออเอาไปดิ โอ้ไม่เอาก็ว่าแล้ว เอ้ามันซื้อได้หลายอันด้วยเหรอวะ
Mega. Are you sure?
เอาไปเยอะๆเลยแม่งด่านนี้แม่งหนามเยอะ
Already. Are you sure?
หนามส้วนเต็น
Already.
Yo, Mega! Can I interest you in some parts?
จะเอา หนามมาทำไมเยอะแยะขนาดนี้ก็เข้าใจ
Okay, Mega.
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
เริ่มไกลเลยเนี่ย เอามาเจ็ดตัวพอไหมเนี่ยอันรอบเนี่ย โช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 ฟ้าฟ้ารวดเร็ว ไปปานวอก ยิงเข้าไป เอ้ยโอ้โหเชี่ยเกือบตาย ตรงนี้มันรวดเร็วเกินไป เฮ้ยเฮ้ย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อืม ใช้พายุให้เป็นประโยชน์ มองไม่เห็นเลยว่ากูต้องขึ้นไปตรงไหน โอเคเห็นแล้ว โอ้ยแม่งเฉียดโดนหัว เอ้ยกดผิด กดผิดบ่อยไปละ โอ้ยหนามอะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วนี่มาริโอเนโกะหรือเปล่าเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย โอ้ยใครจะไปผ่านได้วะถ้าเกิดไม่เอาไอ้นั่นมานี่ เกินไป โอ้ยเหี้ยเกือบแล้วไง เกือบน้ำเขียวแล้วเมื่อกี้ โอ้ยแม่งไอ้ลูกจอก ไปไงวะโดดนี่ โอ้ถึงห้องบอสสักที แพ้อะไรอ่ะแพ้หินปะ อ่ะลองดู ยิงแม่งครบทุกอันเนี่ยเดี๋ยวแม่งก็ตาย อ้าวโดน เอา power gear ป่ะหรอเอา power gear ป่ะฮะฮะ ฮะตกใส่หัวหน่อยป่ะเราตกใส่หัวหน่อยป่ะเรา ยิงไฟฟ้าด้วยเอาไฟฟ้าด้วย ไฟฟ้ายิงไฟฟ้าเอ้ย
โอ้ไม่รู้จัก
อือหือ
ตบกูยังลูก
มันแพ้บล็อกแมนใช่ไหมสรุป เอ้ยโหเร็วสัส โดนนะ เอา เอาบัตเตอร์ไปแดกวะล่ะ เอาบัตเตอร์ไปแดกวะล่ะเฮ้ย แล้วจะทำยังไงวะให้มัน ให้กรอบไอ้นั่นหายทำไงวะ อืม อืม สรุปแม่งใช้พลังมัวมากสรุปไม่รู้ว่ามันแพ้อะไรเนี่ย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอฮะ
โดนหินก็ชะงักโดนพายุก็ชะงัก ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกมนี้มันแพ้ยังไง ปกติมันน่าจะไล่เป็นตัวๆไปนะ โอ้ขาดอีก part แล้วขาดอีกสองตัว โอ้ ชุดน่าเกลียดจริง ตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงกดดิกดดิไปดิไป next next คืออะไรวะ บาเรีย เข้าไป test ดูเดี๋ยวก็รู้อะไรเนี่ยอ๋อ วิ่งชนได้ว่างั้น โคตรโกงอะพลังเนี้ย คืออะไรอ๋อยิงได้ลืมไป แล้ว power gear กับไม่ power มันต่างกันตรงไหนวะ อันนี้ก็ยิงได้สามนัดเหมือนกัน วงใหญ่กว่า เหรอ โอเค พอละ มัวเหลือสองตัว ไว้เจอกันใน part หน้าดีกว่า ดึกแล้ว ทำงานอีก โอ้ยอีกสองตัวเท่านั้น
The reactor's running unusually well.
Okay, Mega, what'll it be? Are you sure?
หนามนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ
Ta-da! Are you sure?
เอาไป เอาไปซะ เอาไปเยอะ
Ta-da! All right. Uh, looks like you can't.
ๆ มีอะไรที่มี
Yo, Mega!
มีประโยชน์ กว่านี้ไหม
Can I interest you in some parts?
เหมือนจะมีนะ แต่ซื้อไม่ได้
Okay, Mega.
Yo, Mega!
โอเค เมกา แมน
Can I interest you in some parts?
โอเค ไป save ก่อน ตืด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  Don't save save ไปแล้วนี่ ตืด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 โอเคครับ ไว้เจอกันใน part หน้า See you again next week.